สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถที่ถูกยกย่องว่าเป็นที่สุดแห่งยนตรกรรมนั่งขนาดใหญ่ระดับโลกกันเลยครับ นั่นก็คือ Mercedes-Benz S-Class รุ่นปัจจุบันที่ยังคงครองบัลลังก์ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยในปี สองพันยี่สิบหก นี้ รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดา แต่เป็นเหมือนห้องรับรองเคลื่อนที่ระดับ First Class ที่ใครหลายคนใฝ่ฝันอยากจะได้สัมผัสสักครั้งในชีวิต มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าทำไม S-Class ถึงยังคงเป็นตำนานที่ไม่มีใครล้มได้ ก่อนอื่นเลยเรามาดูภายนอกกันก่อนครับการออกแบบของ S-Class รุ่นนี้ยังคงความสง่างามแบบคลาสสิกผสมความทันสมัยได้อย่างลงตัว กระจังหน้าที่ใหญ่โตพร้อมโลโก้ดาวสามแฉกตรงกลาง ไฟหน้าแบบ MULTI BEAM เลดที่คมชัดและปรับการส่องสว่างอัตโนมัติตามสภาพแสงและการจราจร ตัวถังยาวสง่าโดยเฉพาะรุ่น Long Wheelbase ที่นิยมมากในประเทศไทยทำให้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางเป็นพิเศษ ด้านข้างเส้นสายเรียบหรูเริ่มจากมือจับประตูแบบ Seamless Door Handle ที่ฝังเรียบไปกับตัวรถพอปลดล็อกปุ๊บก็เด้งออกมาแบบอัตโนมัติ ดูไฮเทคมากล้ออัลลอยขนาด สิบเก้าถึงยี่สิบ นิ้วแบบ เอ เอ็ม จี Multi Spoke หรือลายอื่น ๆ ที่เลือกได้ตามสไตล์ด้านท้ายไฟท้ายเลดแบบเรียวบางต่อเนื่องกันทั้งคัน บ่งบอกถึงความเป็นรถเรือธงชัดเจน ทีนี้เรามาเปิดประตูเข้าไปดูภายในกันครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับผมบอกเลยว่าพอเปิดประตูแล้วว่าจะต้องอุทานออกมาทันที เพราะห้องโดยสารของ S-Class มันหรูหราจนแทบไม่น่าเชื่อว่านี่คือรถยนต์ หน้าปัดคนขับเป็นจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วแบบ สาม ดี ที่ให้ความรู้สึกเหมือนลอยอยู่กลางอากาศ ส่วนตรงกลางเป็นจอ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วแบบแนวตั้งใช้งานสัมผัสได้ดีมากรองรับการสั่งงานด้วยเสียง Hey Mercedes ได้อย่างฉลาดสีสันสวยงามคมชัดวัสดุภายในใช้หนังนาป้าคุณภาพสูงไม้แท้โลหะและคาร์บอนไฟเบอร์ตกแต่งขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก เบาะนั่งด้านหน้าปรับไฟฟ้าได้ทุกทิศทางมีระบบนวดแบบ Energizing ที่นวดห่อลายจุดหลายระดับช่วยผ่อนคลายหลังขับนานๆ มีระบบทำความร้อนและระบายอากาศด้วย แอร์ตอนนี้เป็นแบบ สี่ โซนปรับอุณหภูมิได้แยกอิสระทั้งคัน แถมยังมีระบบปรับอากาศตามสภาพผิวของผู้โดยสารได้อีกด้วยนะครับ เทคโนโลยีล้ำจริง ๆ แต่ที่เด็ดที่สุดของ S-Class เลยคือที่นั่งด้านหลังครับ โดยเฉพาะในรุ่น Long Wheelbase ที่ระยะฐานล้อยาวขึ้นเยอะมาก ผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายสุดๆ เบาะหลังปรับเอนได้เกือบราบเหมือนนอนเตียง มีที่วางขาแบบ Executive Seat ปรับไฟฟ้า มีที่รองน่องปรับได้มีหน้าจอขนาดใหญ่สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ควบคุมทุกฟังก์ชันได้แอร์แสงไฟม่านบังแดดมวลอากาศอะไรก็ได้ตามใจ ระบบเครื่องเสียง Burmester สี่ ดี Surround Sound ที่มีลำโพงมากมายรวมถึงลำโพงที่ติดตั้งในเบาะทำให้รู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในคอนเสิร์ตระดับโลกเลยครับ เสียงกระหึ่มชัดทุ้มทุกย่าน ส่วนเรื่องการขับขี่ S-Class รุ่นปัจจุบันในไทยมีหลายทางเลือกเลยครับ ทั้งเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร โอ เอ็ม หกห้าหก ให้กำลังประมาณ สองร้อยแปดสิบหกถึงสามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง หกร้อย นิวตันเมตร วิ่งนุ่มนวลมากประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมเหมาะกับการใช้งานในเมืองและทางไกลของเมืองไทย หรือจะเป็นเครื่องเบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร Mild Hybrid ที่ให้กำลังสูงขึ้น และยังมีรุ่น Plug-in Hybrid อย่าง เอส ห้าร้อยแปดสิบ อี ที่วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลหลายสิบกิโลเมตร ประหยัดสุดๆ ในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ ระบบช่วงล่าง AIRMATIC ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนนทำให้รถนุ่มนวลสุดๆ แต่พอเปลี่ยนโหมดเป็นสปอร์ตก็เกาะถนนดีขึ้นทันที และทุกวันนี้ทุกรุ่นในไทยมาพร้อมระบบ Rear เอ เอ็กซ์ แอล Steering หรือระบบเลี้ยวสี่ล้อทำให้รถคันใหญ่ขนาดนี้แต่เลี้ยวได้คล่องตัวมาก วงเลี้ยวเล็กลงเยอะรู้สึกเหมือนขับรถเล็กลงเลยครับ ระบบความปลอดภัยนี่ไม่ต้องพูดเยอะ เป็นมาตรฐานของ S-Class เลยครับ มี Driving Assistant Package Plus ช่วยขับกึ่งอัตโนมัติระดับ สอง บวกช่วยควบคุมพวงมาลัยเร่งเบรกเปลี่ยนเลนเองได้ในบางกรณีมีระบบป้องกันการชนระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทาง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และยังมีฟังก์ชันใหม่ๆ อย่าง Center Airbag ด้านหน้าที่เพิ่มเพิ่มมาในรุ่นล่าสุดอีกด้วย สรุปแล้วครับ Mercedes-Benz S-Class ไม่ใช่แค่รถหรูแต่มันคือประสบการณ์แห่งความสมบูรณ์แบบ ทั้งการออกแบบที่สง่างามห้องโดยสารที่เหมือนโรงแรม ห้า ดาว เทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และการขับขี่ที่ทั้งนุ่มนวลและมั่นใจ ไม่ว่าจะนั่งหรือขับเองคุณจะรู้สึกได้ถึงความพิเศษในทุกการเดินทาง ราคาในประเทศไทยตอนนี้เริ่มต้นประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านบาท
ไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจทะลุ แปด ล้านต้นๆ ขึ้นอยู่กับออปชั่น แต่เชื่อเถอะครับ เงินที่จ่ายไปมันคุ้มค่ากับความรู้สึกที่ได้รับกลับมาแบบเต็มๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่บอกโลกได้ว่า ผมมาถึงจุดหนึ่งของชีวิตแล้ว S-Class คือคำตอบที่ดีที่สุด คำตอบหนึ่งเลยครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถสุดหรูคันต่อไป สวัสดีครับ